วิ่ง
เอามากันหนึ่งแล้ว
เอามังกรนะกูได้มังกรนะ
ยกเข้า
ไปพับ
ไปตาม
ไปมังกรแตก
ยกเข้าบนหัวคิวบนหัวกูคนยิง
ไปพี่
คิวช่วยหน่อยพี่
ไปอยู่ไปวิ่งเข้าเลยวัดยังไม่ยัดวิ่งเข้าเลยวัดวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
ถึงแล้ววัดจะถึงแล้ววัดใกล้ๆวัดใกล้
วิ่งเข้าเลย
คิวมองไม่เห็นมองไม่เห็นพี่
ไปแตกไปแตกแตกถูกเม็ดบวกเลยเซตวัด
เอาเซตไอ้เหี้ยโคตรง่าย
มันเปลี่ยนปืนมาพี่หลุย
เข้าไปดิเข้าไปดิ อุ้ยมังกร
ตายก็ได้
โอ้ยเหี้ยไม่ได้
นัดเดียวเลย
อย่าช้าเลย
มีฟันเลยพี่มีฟันเลยพี่ยิงเลยยิงเลยมีฟันเลยมีฟันเลย
ตาย
ตายเพื่อนว่าตายเพื่อน
ยิงเลยพี่เต้ย
พวกเราหมดเลยนี่
เอาพี่เต้ยตายเวรแล้วไง
ไม่ใช่พวกเรานี่หว่า
ไม่ใช่
ลงช่วยดิ
ลงช่วยดิลงช่วยดิ
เก็บไม่ได้
เวรแล้วไงมาหน่อยดิยิงหน่อยยิงพี่หน่อยยิงพี่หน่อยตายมาตายหนึ่ง
พี่กำลังลง
เก็บมังกรใส่เร็ว
กำลังลงพี่คิวกำลัง
ตายเร็ว
ตายข้างพี่เนี่ยสองตัวนะ
เอาดิ
เอาดิเอาดิมา
คนเดียวคนเดียวคนเดียวตายตายหัวหนึ่งหัวสองตายตายเนี่ยตายเก็บ
ไปเอาต่อ
เอาต่อต่อมาแล้ววัดมาแล้วมาแล้วยิงไปยิงไปยิงไปมาแล้ววัดเอา
กูค้าง
มาแล้วมาแล้วหัวหนึ่งตายกูได้หนึ่ง
สวยสวย
แต่ทุกเม็ดทุก
คิวตีมไปเอ๊ะแม่ไอเกียร์
ตีแล้วตีไปแล้ว
เอ้ยอยู่ไหนอะไอคิวอะ
เต็นเลยนู่นไกล
คิวให้กูวิ่งช่วยปะไม่ได้
มังกรมังกรอยู่ดิมังกรอยู่ดิ
ตายแน่
มังกรอยู่ดิ
ดิสหรือว่าไง
อยู่ดิ
ได้ปะ
อันดิสอะพี่
แตกมังกรแตก
ไหวรีบไม่ทันหรอกไอเกีย
ใช่ได้ตู้เลย
สวยดิ
สวยเนาะ
ไปตั้งตู้ก่อน
กูเข้ากลางนะกูเข้ากลางนะ
หายว่ะพี่คิว
ไม่อยู่ห้องนี้
กูหน้ากูตัวหนึ่งกูเป็นบง
ผมต้องได้
ตาย
ไม่โดนเลยเหี้ย
เม็ดไอเหี้ย
บอกเรียบ
ไอ้เอ้ย
ลงมาลงมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยสองทางเลย
ทำไมตายหนึ่งทำไมตายหนึ่ง
สวย
แดงหนึ่งแดงสองเลย
อยู่ไหวปะ
วัดหน้ากูมาเลย
อยู่วิ่งอยู่พี่
เอามังกรมังกรตาย
ไหนไหนตรงไหนไหน
มังกรตายมังกรตาย
ตรงไหนวะพี่
บันแดงบันแดงสอง
ลงอยู่ลงอยู่
ไม่อยู่บ้านตอนนั้นอยู่ไหน
ตรงกูตรงกู
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า
พี่ทำไมอะไรดิพี่
เฮ้ยเสียงเดินตรงนี้เสียงเดินใต้ตีนกู
พูดแล้ว
อ๋อดี
เออเสียงเดินใต้ตีนกูนี่ไงเล่นได้เล่น
น้ำ
เฮ้ย
โอ้คิวโดนละ
ทำไปทำไปได้ทำไปแตก
ไว้คิว
เฮ้ยเอาดี
สองไม่พอ
อย่าแถลงหน้าพี่
เล่นได้เล่น เล่นได้เล่นหัวละ
ตัวนึงพี่เต้หัวหนึ่งหัวหนึ่ง
มือหมุนไม่ไปหมุนไม่ไป
อ้าวเรียบร้อยหมด
หมดแล้วเฮ้ยเปรี้ยวปาดอย่างน้องกูน้องเปรี้ยวปาดเลย
เล่นได้เล่นเล่นได้เล่นตัวน้ำอีกตัวน้ำอีกตัวนะ
มาอีกตัวยิงกูหน่อยดิ
ตายไม่ใช่
น้ำไอคิวเอาละเจ็ดเส้นเจ็ดเส้น
เล่นได้เล่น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 ได้เล่นเพื่อนเล่นได้เล่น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 ได้เล่นเล่นเล่น
ได้พี่
เอ๊ะมันเพิ่งรับน้ำไปสองเซตไงตะกี้
ตีเนี่ยน้ำเนี่ย
ลองอยู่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 
เฮ้ยเฮ้ยกูโอ้
รับไปคน
เฮ้ยวิ่งมาคิวละ
ไม่โดนตายน้ำตาย
เอ้า
เฮ้ยไม่ไปเอาก่อนเหรอคิวเดี๋ยวหาย
เออลืม
จริงยังไม่เข้าจะไปกระเด้าให้ได้
หมดแล้วเหรอ
มีตัวนึงมีตัวนึงรอเห็นนะ
ตัว
น้ำฟรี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 
เก็บของไม่
น้ำตายหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ย
น้ำฟรีน้ำฟรีน้ำฟรี
เฮ้ยนี่ตอนเก่าตอนใหม่ไว้มิก
เฮ้ยเซตอะไร
น้ำน้ำน้ำ90 90หัวหนึ่ง
โอ้ห่วยอะไรวะ
เอาตัวเลย
ยิงเปลี่ยนตามไม่
ได้ได้ได้เล่นมุมได้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งคือเราคือ
Headshot จีบเธอไม่ได้ไม่อยากมีแฟน
ตัดเลยคน
วิววิวน้ำหน้าผม
เปลี่ยนน้ำด้วยผมผมเอาดิผมยิงผมยิงผม
พี่ชาร์จที่ไหน
ตัว
หัวหัวหัวตัวสองไป
ผมในห้องผมไอ้เปลี่ยนแม็กกูตัวแรก
Headshot
น่าเบื่อวะ
ข้างบนมีน้ำข้างบนมีน้ำผม
มีน้ำ
เอาเลย
เอาดิ
ยัดไหนวะน่ะ
มาละ
ปาร์ตี้หรอ
ไม่เราบิน
ยัดแน่เลยเจอ5คน
เอาพี่หลุด
ยังคลิปยังคลิปคิวใส่ชื่อคนยิงไปด้วย
ไม่มันตายหรอก
มันตายแล้ว
มันดักหน้ากูป่ะโอ้โอ้
อะไร
เอาแล้วเอาแล้วโลกกูหนาโลกกูหนาสามตัวตะแบงตายตะแบงตายหนึ่งตะแบงตายหนึ่งกระชาตายหนึ่งเอ้ยไม่ตายกระชาไม่ตายได้ไงอ่ะเฮ้ยวัวสองไม่ตายได้ไงอ่ะโปรเหลือสองตัวหน้ากูเร็ว
บอกเป็นหลาดเฮ้ย
เฮ้ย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 
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งไปบ้านนะบ้านสองตัวเลย
หน้ากูเลย
ไปดักพี่ไปไปหน้าบ้านแล้วมันถอยไปแล้ว
มันถอยไอ้พวกเดินไม่ถอยยิงปักอีก
อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่เพิ่งเก็บของไปเลย7 4นะ
ควายโง่ปากเสียไอ้สัตว์อย่าดีนะอย่าตู้นะอย่าตู้ป่านะไอ้ควาย
Multi kill.
โง่โง่หลังมาเก็ต
หน้าป่ะ
Headshot. Headshot. Headshot.
คิว
ฮัลโหลบ้านผม
Ultra kill.
เรายิงหน่อยเรายิงหน่อยยิงหน่อยหัวหนึ่ง
Headshot.
หัวหนึ่งหัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตายหมด
Multi kill. Headshot.
เตะของเหรอ
เออกูคมยังวะ
ตายให้ตายเลยคิว
ผมขายของ
Headshot.
เก็บตัวมาเลย
ไอ้ก่อนเลยคิวเสือ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โลขึ้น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 
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนไหม
เตอร์ขึ้นพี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 เตอร์ขึ้นไปขึ้นไป สวนไม่ได้ป่ะครับตายครับ
เอาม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 านะ
รอมาแล้วมา
มา
Headshot. Ultra kill. Headshot.
380ปืนตะแวง การเด็กมาเด็กมาโคมาโอ้แล้วหน้า
หน้า
ใช่
Double kill.
ลงซ้อนนะ
พนนู้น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 สองตัวสองตัวมาดิมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นเห็นละ
Headshot. Headshot.
อ่าวิ่งด้วยเหรอ
เฮ้ยเกือบตาย
อ๋ออันนี้ไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พี่ดักชั้นสองนะ
ล็อกได้ป่ะสักคนหนึ่งอ่ะ
Headshot.
ถอยหมดถอยหมด
Ultra kill.
กูมาล็อกกูเกือบตาย
โอ้ยสามปืนคิดว่าตาย
โอ้ยัน
Headshot. Headshot.
เหลือตัวนึง
Headshot.
กูใส่ยิงหัวไปเม็ดนึง
คอมโบพี่คอมโบ
ไม่มีใส่
มันมียิงฟรีอยู่นู่นนะบ้านสองชั้นนะ
โอเค
หลังคน
ได้เราลงช่วยเดี๋ยวพี่เราลงเรือได้ลงเลย
ลงละแต่ความช้าไม่ใช่ความช้าเซิร์ฟช้านะลงเซิร์ฟผมก่อน
ตายดิชาตายได้90 90อ่ะ
เริ่มไหนวะ
ปืนมังกรปะ
ในสุดเลยนะในสุดเลย
ได้ไงวะ
ล็อกที่
Headshot. You want a piece of me? Come get some.
ได้หมด
ตาย
ฮะ
ไหน
ผมลงมาขอดตี้พี่ผมมาเล่นกับพี่
พี่มาพี่เอาตีเนี่ย
ผมยังไม่นี่เลย อ้าวทำไมของพี่คิวแต่งเนี่ย ทำแบต ไอ้ลงช่วยพี่คิวหน่อยดิ
ลงแล้ว
ดูปะไปนู่นเลย
Headshot.
เป็นบอลใช่ปะ
เป็นบอลเป็นคิว
ทำไมแต่
แต่ก็เหรอ
ใครช่วยหน่อยมินิพี่กาย กายยิงได้ปะ
ตายหนึ่ง
หัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง กาย
ว้าว
ตายชัดตายหนึ่ง
สองตัวนะ
เออลองลงมันตายยังไอ้นั่นอ่ะ
เออ3 โมงเราอยู่เยอะจังวะ กูตื่นโคตรสาย
ช่วยเต้ก่อนไปไอ้ช่วยคิวก่อนนะแต่ตรงมึงก็มีอีกเนาะ
ผมโดนพี่ผมโดน
เต้ตายเหรอ
ตายพี่
แต่
ครับ หน้า
Double kill.
นะ
ผมยัดของพี่ไง
ไม่อยากไปหมดเลยนะ
ตายหมด
ไอ้เต้แตก
ตัวปะ
ตีดิตีดิ
เลขอะไร
ได้3ตัว
มาได้ดิ
ล้างตายหนึ่งล้างตายหนึ่งขึ้นดิ
น่าจะกูค้างอ่ะ
ผม
เรายิงขึ้นดิขึ้นดิ
ได้ผมอยู่ผมล็อกให้ได้
เออเราไป
เฮ้ย
ยัดตู้ป่ะ
ไม่ยัดไม่ยัดไม่ยัด
โอ้
เล่นต่อมาเล่นต่อ
ขึ้นได้ทางเดียว
ไหน
ล้างหน้าตายหนึ่ง
สวยเดี๋ยวตัวเดียว
รถนี้
ยิงไว้
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วตัวสองตัวสองตามตามตาม
Double kill.
สวยเจ็บล้างหน้าผมด้วย
เดี๋ยว
หัวหนึ่ง
เกือบตาย
ยิงกูพี่คิวตัวหนึ่ง
ไม่เห็นผมเห็น
ตัวเหนือตัวเหนือไปไหนแล้ว โอ้ยพี่ตัวนอกยิงกู ยิงไม่โดนนะพี่คิวยิงไม่ได้นะ
ได้
ไม่ไหนเลยเจ็บ
ไปนึง เล่นได้เล่นเพื่อนเล่นได้เล่นถอยได้ถอย
ไม่เป็นไรคิว
กระสุน
ตัวไหน
เดียวความเดียวนะมึงอ่ะ
ได้
อย่าลืมยา
เหมือนกันเลยมั้งเห็นในกลางเลย
ยังไม่ยัดดิ เดียว โอ้ยวันหัวหนึ่ง หัวสองตาย
Headshot.
หัวหัวเออเสีย
สวย
เปลี่ยนมาเลย
โอ้ใครไก่ติดที่อะไรวะ
ของไม่ได้
มันเนี่ย โอ้ยมืดเลยเดียว แล้วนะ
น้ำอยู่ปะ
อยู่
Headshot! Headshot!
เก็บหลัง
Headshot!
ไม่คิว โอ้กูคนอีกแล้ว
ลองนะ มันไปยิงพี่ข้างหน้า ตัว
โอ้ยกูมืดไอ้เหี้ย
ลอง
โอ้ยเหี้ยราคายิงกู
ไอ้โทรมาผมพี่โทรมาผม
ตัวกำลังวิ่ง
Headshot!
ไปคิวเลย
Ultra kill!
โคตรกากพี่กาที่นั่นไปเลย
เหี้ยกูวิ่งติดไอ้เหี้ยนั้นน่ะ
ลองตัว พอลองครับ พี่อยู่ ตัว ลองเอาลองครับ น้ำมาตาย น้ำมาตายนั่นเดียว น้ำตายน้ำตายทำเป็ดเอาดิ มีอยู่ เอาดิ มืดเลยนะเดี๋ยวมืดเลย
ตำรวจ
ครับ
Multi kill!
คิวเราตรงนี้คิว
โอเค
หัวจะเอ้ยหัวต่อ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 หัวหนึ่งหัวตัวเม็ด
มืดไหม
ช่วยอยู่
Headshot! Double kill!
กูได้คืนไอ้เหี้ยกูได้คืน
นพดลสุดที่รัก
เอาพี่ผมเพิ่ง
นายนพดลอย่ายิงฉัน
หายไป100
เกือบตายไอ้เหี้ยโดนกูโดนรวบกูโดนรวบกูโดนรวบ
พี่เต้ย
เฮ้ยช่วยพี่คิวหน่อยช่วยพี่คิวหน่อย
ตัวไม่ได้
เดี๋ยวพี่ช่วยแป๊บนึงช่วยคิวแป๊บนึง
นายนพดลอย่ายิงฉัน
เอามันไม่ได้ยิงหรอ
นายนพดล
เต้ยซื้อตัวไม่ได้พี่ GC หายไป100
คิวตายน่ะ
คิวจะตายช่วยพี่คิวหน่อย
ขอ GC 100ได้ไหม
นี่ไหน
เริ่มไหนวะ
คิวอยู่เพื่อน
ตรงละ
ไหวละคิวแล้วตัวเดียว
ไหวแล้ว
Headshot! Headshot!